สวัสดีครับ STEEL Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการปิด Live Photo กันนะครับผมเนื่องจากว่ามีพี่ๆพิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์นะครับผมว่าจะปิด Live Photo ได้อย่างไรบ้างนะครับผมเนื่องจากว่าเวลาถ่ายภาพปกติเนี่ยชอบติด Live Photo ตลอดเลยนะครับผมอยากจะปิด Live Photo เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ปิดแบบถาวรด้วยนะครับผมจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผม Live Photo อยู่ตรงไหนนะครับผมก็อยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมปกตินะครับถ้าง่ายๆเลยนะครับผมเราก็มาปิดแบบนี้นะครับผม เรากดเพียงเท่านี้นะครับผมก็ปิดโหมด Live Photo เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราต้องการปิดแบบถาวรนะครับเวลาเราปิดเปิดมือถือมานะครับผมค่าตรงนี้จะยังคงปิดไว้แบบถาวรนะครับทำอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับผมให้ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็รูดขึ้นมานะครับ ไปที่กล้องนะครับปึ๊บนะครับผมแล้วก็ไปที่คำว่าการตั้งค่าการใช้งานล่าสุดนะครับกดเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วมาที่ด้านล่างสุดนะครับที่เขียนคำว่า Live Photo นะครับผมให้มากดเปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะเป็นการคงการตั้งค่า Live Photo ที่ใช้งานล่าสุดไว้แทนที่จะรีเซ็ตกลับมาเป็นแบบเปิดใช้งาน Live Photo นะครับผมถ้าเราปิด Live Photo ที่กล้องถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับและเวลาเราปิดเปิดมือถือใหม่นะครับผม Live Photo ก็จะถูกปิดอยู่แบบนั้นตลอดไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราเปิดคำสั่งตรงนี้ไปแล้วออกไปนะครับผมไปที่กล้องถ่ายรูปนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดมือถือให้ดูนะครับผมว่าค่าตรงนี้เนี่ยจะถูกปิดแบบถาวรหรือไม่นะครับผม ปิดให้ดูครับ ตอนนี้ผมก็ปิดมือถือแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลองเปิดมือถือนะครับ ตอนนี้ก็รีสตาร์ทมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดเครื่องมาใหม่แล้วนะครับผม ล็อกอินเข้าสู่เครื่องก่อนนะครับ แล้วไปที่กล้องถ่ายรูปกันนะครับผมปึ๊บนะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับผม Live Photo นะครับถูกปิดอยู่นะครับผมนั่นหมายความว่าเวลาเราถ่ายภาพนะครับผม Live Photo เนี่ยจะไม่ทำงานแล้วนะครับผมแต่ถ้าหากเราต้องการกลับไปใช้ Live Photo เหมือนเดิมนะครับผมเราก็มากดค้างไว้ปึ๊บแบบนี้นะครับผมจิ้มไปทีเดียวนะครับระบบก็จะเปิด Live Photo กลับมาให้เป็นปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะ ปิด Live Photo ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วกลับไปดูซิว่าถ้าเราไม่ได้เปิดคำสั่งตรงนี้นะครับผมตรงการตั้งค่าตรง Live Photo ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เปิดคำสั่งตรงนี้นะครับผมที่กล้องถ่ายรูปนะครับมันจะกลับมาเปิด Live Photo ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม ปิดไปนะครับปิดคำสั่งนี้ไปนะครับผมไปดูที่กล้องนะครับ ดูที่กล้องนะตอนนี้ก็คือว่าผมสั่งปิด Live Photo ไว้นะครับผมลองปิดเปิดเครื่องนะครับแล้วมาดูกันนะครับผมว่าค่าตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ออกไปนะครับปิดเครื่อง โอเค เปิดใหม่นะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมไปดูที่กล้องนะครับ เห็นไหมครับผม ถ้าเราไม่ได้เปิดคำสั่งการตั้งค่าให้มันจำไว้นะครับ ตรง Live Photo เนี่ยจะถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัตินะครับผมเราจะต้องกดปิด Live Photo ไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปเปิดคำสั่ง Live Photo ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ระบบเนี่ยจำการตั้งค่ากล้องถ่ายรูปนี้ไว้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปนี้กันนะครับผมว่าวิธีการใช้ Live Photo เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับวิธีการใช้ Live Photo นะครับผมก็อย่างที่แนะนำไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าวิธีการเปิดปิด Live Photo นั้นทำอย่างไรบ้างนะครับผมก็มาจิ้มตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเปิด Live Photo อยู่นะครับผมแต่ถ้าหากท่านใดนะครับผมต้องการเปิด Live Photo แบบยาวๆนะครับผมก็ให้ กดค้างไว้นะครับแล้วก็รูดขึ้นมานะครับผมจะเห็นคำสั่งอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับกดเข้าไป1ครั้งนะครับผมตอนนี้มันเป็นแบบ auto อยู่นะครับผมมันจะขึ้นสีขาวๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ auto นะครับแต่ถ้าหากต้องการเปิด Live Photo ไปเลยนะครับผมก็มากดตรงเปิดตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเปิดโหมด Live Photo อย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ถ้าหากต้องการให้กลับสู่โหมดปกตินะครับผมก็ให้กลับมาที่อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าหากต้องการปิดก็กดปิด แบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมถ้าหากต้องการใช้งาน Live Photo นะครับผมก็ให้เปิดไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็กดถ่ายรูปไปนะครับ ระบบเขาจะถ่ายภาพไว้ให้นะครับผมทั้งหมด3ช็อตนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ่ายภาพออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะกดค้างไปที่รูปภาพนะครับ เห็นไหมครับภาพมันก็จะเคลื่อนไหวนะครับผมแล้วก็จะมีเสียงด้วยนะครับ แบบนี้นะครับผมตรงมุมด้านบนตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นแบบไลฟ์อยู่นะครับลองกดไปดูนะครับ ลองกดแบบเล่นวนดูนะครับผม ภาพก็จะเล่นวนแบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมมันก็จะสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ กดไปอีกนะครับ เลือกคำว่าเด้งนะครับ มันก็จะเด้งไปเด้งมาแบบนี้นะครับผม มาอีกอันนึงนะครับ อันสุดท้ายนะครับผม เปิดรับแสงนานนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะดูไปเส้นๆนะครับ เปิดรับแสงนานตรงนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับพวกน้ำตกนะครับผม น้ำฝนอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะดูเป็นสายเป็นละอองฝอยสวยๆนั่นเองโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับผมมีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากให้รีวิวส่วนใดเพิ่มเติมนะครับผมสามารถพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ